สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมก็มีปืน 8.5 มาใหม่นะครับ จะเป็นในส่วนของอาวุธรองนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็จะเป็นไม่มีวางขายใน item mall เจ้าของตายแล้วไม่ drop skill ทั่วไปนะครับก็คือ อวตาร Big Melon นะครับ คลิกซ้ายยิงปล่อย fire bomb 1 ลูก fire bomb ระเบิดกระจายรัศมีเพิ่มความเสียหายจากการเผาไหม้นะครับ ก็ถ้าดูจาก ประเภทของปืนตัวนี้นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่า ปืนตัวนี้มันจะประมาณไหนนะครับ โดยที่ปืน 8.5 ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติก็จะเหมือนกับระเบิด Watermelon เลยนะครับ แต่แค่เปลี่ยนจากระเบิดมาเป็นปืนแค่นั้นเองนะครับ นี่เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะ โอเค คลิกขวาทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่า คลิกซ้ายได้นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ กระสุนที่ให้มานะครับ ก็คือ4นัดนะครับ รวมแม็กสำรองแล้วก็ที่อยู่ในปืนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิกซ้ายดูนะครับ นี่มันจะเป็นระเบิดเพลิงนะครับ เหมือนกับระเบิดแตงโมเลยนะครับ แต่แค่ เปลี่ยนจากระเบิดมาเป็นปืนแค่นั้นเองนะครับ แค่ยิงออกได้หลายนัดนะครับ4ลูกนั่นเอง ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็นอกจากทำได้แค่นี้ครับ เนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าเอาไปเล่นด่านอะไรแล้วมันจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดบ้างนะครับ โอเค แต่ว่า เราสามารถบั๊กกับ skill Z ได้นะครับ ผมจะทำให้ดู มันบั๊กได้นะครับ บั๊กกระสุนไม่จำกัดได้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะบั๊กมาทำเพื่ออะไรนะครับ damage และความแรงก็ไม่ได้แรงเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงด้วยเห็นไหม ก็แค่แบบ ธรรมดา โอ้ย ผมไม่รู้นะว่า AI พวกนี้เวลาเจอระเบิดเพลิงเนี่ยมันวิ่งหนีหรือเปล่า ผมจะแบบรอบๆตัวเลยนะ แบ่งเส้นเลยห้ามเข้ามา ไม่รู้นะว่ามันอยู่นานหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าน่าจะอยู่นานละมั้ง อ๋อไม่นานนี่หว่า มันไม่ได้อยู่นานมากขนาดนั้น โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมบั๊กมาทำไม ไหนๆเมื่อกี้ผมก็ลองบั๊กแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะลองเอามาบั๊กกับปืน Slayer บ้างนะครับ อยากรู้ครับว่า ถ้าบั๊กกับปืน Slayer มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวปล่อยดักไว้ก่อน โอเค ห้ามหลุดก็พอบั๊กอ่ะปึ๊บ โอเค บั๊กเลยครับ โอเค พร้อมใช้งานครับ โห คนเข้ามาไวมาก มาจากไหนกัน โอเค ผมขอบั๊กกับปืน Slayer เลยแล้วกัน อยากรู้ครับ มันต้องลองครับ โอเค แล้วก็สลับครับ โอเค เหมือนจะ ไวขึ้นเร็วขึ้นเนาะ ไม่รู้ว่าเอามาทำไมเหมือนกัน แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค เหมือนบั๊กระเบิดแตงโมอ่ะ แต่แค่เปลี่ยนจากระเบิดแตงโมมาเป็นปืนพกแตงโมนะครับ โอเค ยิงไปเลย ไม่รู้ว่าคนโดนจะแหลกหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่าจะไม่แหลกนะครับ โอเค ยิงไปเลยครับ ถ้าเรายิงแบบว่าหลายๆลูกใช่ไหมไอมอนพวกนี้มันมีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะถ้ามันโดนไฟปริมาณมากๆอ่ะ เนี่ยอย่างนี้เลยครับ ผมทำเพื่ออะไรวะ เพราะว่าถ้ารีวิวเฉยๆอ่ะมันธรรมดามาก นะครับมันต้องหาอะไรเล่นเป็นพิเศษหน่อยนะครับก็ได้อย่างนี้มานี่แหละ PVE เราคงไม่ต้องลองหรอกแม่ง ถ้าไปเจอพวกตัวใส่ของเงี้ยแม่งไม่ตายหรอกครับต้องตัวเปล่าๆ หรือไม่ก็ตัวที่แบบว่าเลือดน้อยๆอย่างเงี้ยถ้าโดนตายแน่นอน ไม่รู้ว่ามันลดไปเยอะป่ะนะ damage อะผมก็ไม่ได้ลองเหมือนกัน PVP เอาแค่ PVE ไปก่อนแล้วกัน โอ้โหเพื่อนแบบไอ้เหี้ย ไฟเต็มพื้นเลยครับเพ่ นี่ครับพลังโจมตีผมคูณ3แล้วเว้ย เดี๋ยวนะ damage ผมเข้าสีแดงแล้วเว้ย มาจากไหนวะสีแดง ตายตายไปขอ damage ได้ไหมโอ้โหไม่ทันวะ โอเคไม่ทันไม่เป็นไร ผ่านชัวร์ครับ ยังไงก็ผ่าน <laughs> ผมว่าลงคนเดียวก็ผ่านเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันจะลำบากมากเสียเวลา อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ไปเลย ชิบหายแล้วมีคนใช้มีดหมุนโอเคไม่เป็นไรช่วยๆกัน จะได้แบบว่าจบไวๆนั่นเอง ไปครับ ไปเลย ตรงนี้ก็มี เผาไปเลยครับเผาไปเลยครับ ไม่ไป ตายดิไม่ตายวะ สงสัยเลือดเยอะโอเค ก็ รอบที่8แล้วครับ จัดไป มีของเล่นใหม่ต้องลองก็ต้องลองเว้ย พี่เลนจัด โอเค รอบที่9รอบที่9มารูไหนวะเนี่ยรูนี้ปะเนี่ยผมลืมแล้ว ลืมจัด โอเค ไปครับ ผมว่ามันก็ไกลอยู่นะ เวลามันยิงออกมามันก็ไปไกลอยู่ เรียบร้อยแตกครับโดนเผาไหม้แตก อีกหนึ่งโอเค รอบที่10ไอตัวพวกนี้จะออกมาเยอะหน่อย รูละ10ลูกไป เอ้า ตายห่าหมดซะงั้น โอ้โหไวมาก โอเค รอบที่15ข้างบนปะวะ โอเคข้างบนจริงด้วย นี่ แค่ระเบิดเพลิงก็พอเว้ย นับว่าเป็นปืนระเบิดเพลิงแล้วกัน เรียบร้อยครับ โอ้โหถ้าเข้าไปเหยียบอะ ถ้าไม่มี อะไรนะก๊าซกันแก๊สพิษอะน่าจะตายเลยมั้งน่ะ ไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันโดนตัวเองหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะโดนนะเนี่ย ดีนะผมใส่ก๊าซมาไม่งั้นผมเหยียบนี่คือผมตายแน่ ตายแบบตายจริงเลย เห็นนะรอบที่13อยู่ข้างล่างนี่หว่า จัดการเลยเด้ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ตัวเขียวนี้ผมขอจัดการ โอ้โหสุดจัด ไอ้ป้อมปืนนี้คือแบบ แทบจะไม่มีใครใช้เลยนะ มันเป็นป้อมปืนที่แบบกากไปแล้วอะ โอ้โหผ่านตรงนี้ทีไรแม่งไอทุกที มา ต่อเลยครับข้างในนี้ ไปครับสู่สุคติครับเผาไหม้ครับ ข้างบนด้วยหมดยังอ้าวหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวแค่ตรงนี้สินะ ไปเลยจัดการ ตายดิโอ้โหกว่าจะตายให้ต้องรอเพื่อนมาเคลียร์ what the fuck โอ้โหแล้วผมสร้างมา30รอบเนี่ย ชิวๆครับยาวๆครับ นี่เดี๋ยวไฟเผาแม่งไปเลยครับ โดนสัก2ตัวไม่ได้นี่ไง เดี๋ยวนะคลิกซ้ายค้างได้ไหมอ๋อคลิกซ้ายค้างได้นี่หว่า แล้วผมจะคลิกคลิกคลิกทำไมล่ะทำไมไม่คลิกซ้ายค้าง เอออย่างนี้ก็ได้นี่หว่าโอเคอย่างนี้ก็ได้วะ โดนแบนไหมเนี่ย น่าจะไม่โดนหรอกมั้งมันไม่ได้ก่อกวนอ่ะนอกจากว่าแม่งแหลกกันอ่ะไอ้พวกเนี้ย ไปครับ ยิงไปเลย มีใครลองทำเล่นแบบผมยังเนี่ย คิดว่าน่าจะไม่มีนะ <laughs> มันดูแบบไร้สาระมาก แต่ก็งี้แหละครับ มันต้องหาอะไรทำหน่อย มันจะได้แบบว่าไม่น่าเบื่อนะครับ โอเค รอบที่17แล้ว17ผมขึ้นบนเลยแล้วกัน ไปรูนี้เลยครับเอารูนี้ไม่ใช่เหรอ โอเคผิดเอง ไป ให้ปืนของผมได้ทำหน้าที่เว้ย เฮ้ยนี่มัน 8.5 เลยนะเว้ย เออไหนๆก็เป็น 8.5 ผมว่าน่าจะทำ damage ได้เยอะทำ damage ได้เยอะกับอยู่นานนะครับ ถ้าไปเล่น PVP นะ แต่น่าเสียดายครับมัน อยู่ในช่องรองอะนึกว่ามันจะอยู่ในช่องระเบิด น่าเสียดายมากคือเราใช้ปืนพกฮิวไม่ได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร เผาไปเลยครับเผาไปเลยครับ ตาย รอบที่19แล้ว19ช่องไหน ช่องนี้ละมั้งโอเคแถวๆนี้แหละเผาแม่งไปเลย สุดจัด ดักรอไว้แม่งเลย นี่เจอมีดกูหน่อย โอ้โหก็เล่นมาได้จนถึงแสนอะตอนนี้แต้มผมอะจะ150,000แล้ว มา เผาแม่งเลยทั้งแผ่นดินเลยครับแดงทั้งแผ่นดินแม่งเลย บอสอยู่ไหนแล้ววะบอสจะไม่ออกมา ไอ้บอสผมว่าต้องช่วยกันยิงแล้วว่ะไม่งั้นมันช้า เดี๋ยวใช้ปืนนี่ยิงแม่งเลย ยิงเข้าแรงปะเข้าแรงอยู่นี่ว่า ยิงไปเลย แต่ผมว่า Lion Heart โอเคกว่า แม่งแรง งั้นเอา Lion Heart มา มา ยิงไปเลยครับ เพื่อนแม่งบั๊กแบบเราเลย <laughs> โอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวระเบิดจะดี ยิงแม่งเลยครับ แตกไปมึงโอเค Slayer ผมอยู่ไหน Slayer ผม ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ อ๋อกูเจอละ เจอแล้วครับ โอเคก็ เดี๋ยวบั๊กแบบเดิมเลย เพื่อนน่าจะใช้ Slayer แบบเราเนี่ย ดูทรงละท่าทางน่าจะใช่ แป๊บนึงขอบั๊กก่อน นี่แหละของจริงจัด โอ้โหเพื่อนบั๊กเหมือนกันเลยโอ้โหไปทั้งแผ่นดิน โย่ เอา อะไรวะนะ แล้วก็สลับ ปึ๊บโอเคแล้วก็ทำเลยครับผม มันจะกลายเป็นโรคระบาดครับถ้ามีคนทำแล้วมีคนทำตามอ่ะ ไอหลังแดงไอหลังแดงโดนเผาไหม้ไปเฮ้ยจะตายจะตาย หลังมาเพื่อนหลังมา เอาไงดีวะเนี่ย เด้งไปมั่วซั่วเลยครับตอนนี้ ไปเลย เหลือตัวนึง ไม่ดิเหลืออีก4ตัวตรงไหนวะ ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนนี้หลังเขียวให้เพื่อนจัดการแล้วกันก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ 8.5 อันนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยแค่ เป็นอะไรว่าปืนยิงระเบิดแตงโมเท่านั้นเองนะครับก็ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือเปล่านะ แต่ผมแนะนำนะ ให้ใช้เป็นปืนพกฮิลแบบเดิมดีกว่านะครับแล้วก็ไอ้ระเบิดเพลิงแตงโมก็ใช้เป็นแบบระเบิดธรรมดานะครับแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเสียเวลา ก่อนจากไปนะครับผมก็ขอฝากเพจผมด้วยนะครับเพจผมก็รับออนเวลาเหมือนเดิมเลยนะครับรับฟาร์มกล่องด่านหมูรับฟาร์มกล่อง return แล้วก็มีกิจกรรม 50,000 คิวมาขายนะครับก็ใครที่สนใจสามารถทักเพจผมมาได้เลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ